หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดน่านเข้าสำรวจความเสียหายเหตุแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดแปด เมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ในประเทศลาวครับ นายราเชนศรีชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน เข้าตรวจสอบอาคารพาณิชย์ของอบต.นะครับที่เปิดให้เช่าค้าขายบริเวณตลาดชายแดนไทยลาว หลังได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้ เบื้องต้นพบอาคาร แปด คูหามีรอยร้าวและพื้นแตกต้องรื้อซ่อมแซมใหม่ทั้งหมด พร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งสำรวจความเสียหายอาคารอื่นๆ รวมถึงบ้านเรือนด้วยนะครับ นายจำรัดอินแก้วรักษาการหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านสาขาเชียงกลาง เปิดเผยว่าได้ให้เจ้าหน้าที่สำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆทั้ง หก อำเภอ คืออำเภอเฉลิมพระเกียรติ ทุ่งช้าง เชียงกลาง ปัว สองแคว และท่าวังผา แผ่นดินไหวมีจุดศูนย์กลางอยู่ในประเทศลาวนะครับ ห่างจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านน้ำช้าง ตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ประมาณ สิบหก กิโลเมตร กรมทรัพยากรธรณีระบุว่าเกิดจากรอยเลื่อนหงสาในประเทศลาว ซึ่งเคยเกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำให้บ้านเรือนวัดและโรงไฟฟ้าในเมืองหงสาได้รับความเสียหายครับ